สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ 6 กรกฎาคม 2568 นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกคนคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ ทุกคนก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดแต่ละหน่อยแต่ละรอบเนาะทุกคน ถ้า FC ไม่ชอบนะคะแต่ละหน่อยแต่ละรอบให้ FC สังเกตฮานอยมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันเนาะทุกคนว่า วันนี้จะไหลไหมนะคะ ทุกคนดูดีๆนะคะ ปัจจัยเป็นของ FC เองแอดมินเป็นแค่ผู้วางแนวทางนะคะ ไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันจึงขอให้ FC ทุกคนมีสติในการรับชมด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูวันที่ 5 ก่อนนะคะ ขอบคุณกำลังใจก่อนอื่นต้องขอขอบคุณกำลังใจก่อนที่มีให้ใจเสมอมานะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงหุ้น ทุกคนก็ยังเป็นกำลังใจให้ใจเสมอขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกคนมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือกันนะคะสำหรับ FC ท่านไหนบอกว่าอยากเข้ากลุ่มเลยนะคะจำ ID ไลน์ใจไว้นะ อยากเข้ากลุ่มหวยหุ้น ใจทำให้นะคะ บอกเพลงเลยพี่น้องซัมมาแจกฟรีนั่นละทุกคน <laughs> พอได้ค่าขนมนะคะ ทุกคนเดือนละ อะไรนะไม่ ปนพูดไม่ได้เนาะทุกคน <laughs> ก็ JAI 2211นะคะทุกคน ID นะคะทุกคน JAI 2211 JAI เป็นภาษาอังกฤษเลข2 2ตัวเลข1 1ตัว สามารถ ทักไลน์ใจมาได้แล้วบอกว่า มาจาก YouTube นะคะใจจะเอาเข้ากลุ่มเนาะทุกคน มาดูค่ะเด่นเฉพาะกิจจะให้1และ0มา70433เด่นมา0นะคะ คู่ตัวเจาะมา04ทุกคนไม่มาตัวที่เป็นตัวเด่นเนาะค่ะเป็นคู่ด้านบนเฉยๆไม่ใช่คู่ตัวเจาะทุกคนใจพูดผิด มัดรวมหลุดนะคะ7มาหลักร้อยนอยกาชาติให้5และ4หลุดมา3 3 8 1 2ทุกคนมัดรวมมา8เลขเด่นประจำวันมา2คู่1 2 2 1มานะคะนอยพิเศษให้2และ1มา2 2 9 8 6 2มัดรวมมา8คู่ด้านบนมา2 6 6 2คู่ตัวเจาะไม่มา2 1มาเข้านอยกาชาติไปแล้วนะคะที่นี้ นอยปกตินะคะให้8และ7 2นอยนี้สลับกันทุกคนมา5 1 2 4 2นะคะมาอีกแล้วทุกคน1 2 2 1แล้วก็4 2 2 4นะคะพี่น้อง นอย VIP ให้3และ2มา3 4 0 0 3วันนี้มาคู่ตัวจอนะคะนอยสุดท้าย0330วันนี้มัดรวม5หลุดทุกคนหัว5มาหลักร้อย เลข8มานอย2นอยนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันมาเฉพาะ2 7หลุด7มาหลักร้อยแค่นอยเดียวก็คือนอยเฉพาะกิจ เนาะทุกคน อย่างนี้ล่ะค่ะทุกคนคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะทุกคนไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ ไม่ได้หลุดทุกวันใจขอให้ FC มีสติในการรับชมกันด้วยทุกๆวันเนาะค่ะก่อนที่ท่านจะสังตามเลขเนาะทุกคนให้ท่านสังเกตก่อนนอยกิจกับนอยกาชาดไหลหรือไม่ไหลทุกด้านบนหรือไหลอะไร ท่านค่อยไหลต่อทุกคนใจห่วงใยทุกคนจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าใจอยากสักแต่ทำคลิป นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นใจไม่มานั่งอธิบายให้ทุกคนฟังนะคะทุกคน วันที่6จะเอาผลการออกรางวัลวันที่4มาวันที่5มา4ตัวบนนอยปกติ8512นอยพิเศษ0298นอย VIP 1340เอามาบวกกันค่ะ8บวก5บวก1บวก2บวก2บวก9บวก8บวก1บวก3บวก4ได้43 43ลบ1เหลือ42บวก1ได้44ใจจะจับ2ตัวบนร่างเหมือนเดิมใครอยากได้3ตัว421ถึง429 431ถึง439 441ถึง449เดี๋ยวใจดูก่อนนะคะว่าเมื่อวานนี้มาไหม3ตัวแตกน้อยปกติทุกคน512นะคะทุกคนมาแต่ว่าเราก็ไม่รู้เนาะทุกคนตัวเลขมันหลายตัวมันรอบละ54บาทมันไม่ไหวนะคะเราไม่รู้ว่าเขาจะมาหน่อยไหน เนาะทุกคนหรือว่าถ้าทุกคนชอบเลขไหนให้ทุกคนเอาตัวเลขตัวนี้ค่ะทุกคนมาหลักร้อยนะคะมี FC ถามใจมาว่าจะเอาตัวเลขไหนมาหลักร้อยวันนี้คลิปจะยาวหน่อยต้องขอโทษขออภัยมาดูค่ะ2 3 4ตัวท้ายใจจะมาจับ1ถึง9 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 3 1ถึง3 9 3 1 3 2 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 4 1ถึง4 9 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 2 1ถึง2 9เจมัก2 1 2 6 2 7 2 9นะคะ3 1ถึง3 9 3 2 3 6 3 8นะคะทุกคน39แล้วแต่ความชอบเด้อทุกคน41ถึง49 41 42 43 44คือคู่ผลลบผลบวกผลรวมแล้วแต่ความชอบของทุกท่านให้ดูตัวเด่นค่อยดูตัวเจาะนะคะ45 45 54 48 84 49 94ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูตัวเด่นกันค่อยดูตัวเจาะ เด่นเฉพาะกิจอยู่ที่0และ9นะคะกาชาด3และ2 พิเศษ 8 และ 7 ปกติ 7 และ 6 VIP 6 และ 5 วันนี้เลขกระจายทุกคน ไม่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะมาเบิ้ลหรือไม่เบิ้ลเนาะทุกคนมาดูกันนะคะทุกคนเฉพาะกิจ0กับ 9 2 9 3 9 4 9 ส่วนเลข 0 ไม่มีนะคะ แต่ใครที่ชอบเลข 0 วันอาทิตย์ฟังใจดีๆนะคะเจจะบอกแค่ 2 รอบ สามารถใช้ได้ทุกวันอาทิตย์ก็คือ 0110 0660 0440 อีกครั้งค่ะ 0110 0660 0440 สามารถใช้ได้ทั้งวันอาทิตย์นะคะ หน่วยกาชาด3และ 2 2 2 3 2 4 2 2 3 3 3 4 3 พิเศษ 8 และ 7 2 7 3 7 4 7 2 8 3 8 4 8 นะคะ ปกติ 7 และ 6 2 6 3 6 4 6 2 7 3 7 4 7 นะคะ VIP 6 และ 5 2 5 3 5 4 5 2 6 3 6 4 6 นี่คือคู่ตัวเจาะของแต่ละหน่อยแต่นะคะ ถ้าท่านไม่ตามนอยกิจกับนอยกาให้ทุกคนสังเกตเนาะทุกคนว่าตัวเด่นไหลหรือไม่คู่ตัวเจาะไหลหรือไม่ตัวในไหลตามตัวนั้นทุกคนเดี๋ยวด้วยท้ายคลิปเราค่อยมาสังเกตฮานอย มัดรวมวันนี้อยู่ที่ 7 และ 8 เรามาดูคู่มัดรวมกันว่าท่านจะชอบไหมนะคะ มี 2 7 3 7 4 7 2 8 3 8 4 8 นี่คือคู่มัดรวมทั้งวันทั้ง 5 รอบนะคะ หรือจะเอาไปใช้ได้ทั้งฮานอยตั้งแต่เช้าถึงเย็นก็แล้วแต่ความชอบของท่านเนาะทุกคนสำหรับ 7 กับ 8 นี้นะคะ หรือคู่ถ้าไม่ชอบก็ตัดออก แต่ทีนี้ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ท่านทำแบบนี้ ตัวอย่างเช่นนอยเฉพาะกิจ 0 และ 9 มัดรวม 7 และ 8 0 9 9 0 0 7 7 0 0 8 8 0 9 0 0 9 9 7 7 9 9 8 8 9 ทำแบบนี้ไปทุกๆหน่อย แต่ก่อนที่จะทำก็ให้สังเกตก่อนทุกคนเขาไหลมาในแนวทางคู่ตัวเจาะเขาไหลมาในแนวทางคู่มัดรวมหรือ คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันหรือมัดรวมเนาะทุกคนให้ทุกคนสังเกตเอาพี่น้อง ปัจจัยเป็นของท่านเองนะคะ เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่ 1 และ 6 เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11 เลข 1 กับเลข 6 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์นะคะ ถ้าชอบเนาะทุกคน เดี๋ยวใจขออนุญาตเขียนวันที่สักครู่เนาะทุกคนวันนี้วันที่ 6 เนาะทุกคนวันอาทิตย์ 6 เบิดมือเบิดคำนะคะ ทุกคนขามาค่ะทุกคนเรามาสังเกตฮานอยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านมีสติในการรับชมและรับฟังกันด้วยนอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดคือนอยวัดดวง ทุกคนท่านจะตามเด่นแยก ท่านจะตามคู่มัดรวมหรือท่านจะตาม